เปิดฝาถังปั่นแห้งเนี่ย ตัวสวิตช์จะถูกปล่อยนะครับ มันก็จะจากแล้วก็หยุดทำการทำงาน เวลาเราปิดฝาถังนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะต่อเห็นไหมครับ ผมลองใช้มือหมุนนะ มันฝืด แกนมันติดนะครับ ซึ่งเบรกก็ห่างอยู่นะครับ เบรกไม่มีปัญหาสังเกตว่าเบรกห่างนะครับนี่ ก็ นี่ มันติดขัด ถ้าในกรณีนี้นะครับ มีโอกาสเกิดจากมีเศษวัสดุ เศษผ้า สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า ซึ่งเครื่องนี้เป็นระบบสองถังก็คือกึ่งอัตโนมัตินั่นเอง เครื่องนี้ผมเคยซ่อมมาแล้ว แต่ก่อนโน้นนะครับก็คือว่า รอบก่อนที่ซ่อมไปคือมอเตอร์ถังปั่นแห้งมันเสีย แต่รอบนี้ก็คือว่าทางเจ้าของก็แจ้งว่า ถังปั่นแห้งมีปัญหาไม่หมุนนะครับ แต่ว่าถังซักทำงานได้ปกติ เดี๋ยวเรามาทดลองเครื่องกันก่อนครับว่ามันเป็นอย่างไร เครื่องซักผ้าเครื่องนี้เป็นของยี่ห้อซัมซุงนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น ถังซัก ก็ต้อง test ทุกครั้งนะครับ ก่อนทำการซ่อม ลองกดดู ลองเปิดสวิตช์หมุนดูนะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็ ถังซักไม่มีปัญหาอะไร ลองเปิดสวิตช์ถังปั่นแห้งดูนะครับ ก็เมื่อ เปิดสวิตช์ตัว timer ตัวตั้งเวลาตรงนี้นะครับ มอเตอร์ไม่หมุนเลยนะครับ ไม่มีเสียงมอเตอร์หมุนเลยนะครับ ก็ตรงนี้ เบื้องต้นก็ต้องแกะเช็ค ชุดสายไฟภายในตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะบางครั้งก็อาจจะมีหนูกัดสายไฟขาดด้านในก็เป็นได้คือตรงนี้เจอบ่อยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เริ่มเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถอดฝาตรงนี้ด้วยนะครับ ในการที่จะดึงออกก็คือปลดสาย น้ำทิ้งด้วยนะครับ มันจะได้ดึงตัวชุดด้านบนออกได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะติด เกี่ยวกับสาย สายดึงน้ำ นี่ อันนี้นะครับ นี่ก็ ปลดล็อกเท่านั้นเองนะครับ เราจะได้ดึงออกจากด้านบนได้ง่าย อ่า ทีนี้ก็เปิดฝาครอบเลยครับผม ฝาครอบ ดึงขึ้นมานะครับ นี่ ก็ตรวจสอบเลยนะครับว่า สายไฟ ในเครื่องตรงนี้นะครับ มันมีเส้นไหนขาด หรือไม่นะครับ อ่าก็ ตรงนี้ที่ เช็คโดยรวมนะครับ ก็คือว่าไม่มีสายไฟขาดไม่มีหนูกัดนะครับ แล้วก็เช็คสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะ ไอ้ตัวนี้นะครับ มันเป็นสวิตช์ สวิตช์ฝาถัง สวิตช์ประตู ลักษณะการทำงานของสวิตช์ฝาถังเวลาเราเปิดนะครับ เปิดฝาถังปั่นแห้งเนี่ย ตัวสวิตช์จะถูกปล่อยนะครับ มันก็จะจากแล้วก็หยุดทำการทำงาน เวลาเราปิดฝาถังนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะต่อเห็นไหมครับ ประมาณนี้นี่ ก็ คือดูแล้วลักษณะสวิตช์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คด้านล่างเลยครับ ผมจะลองเสียบปลั๊ก test การทำงานของถังปั่นแห้งอีกทีนะครับ เพื่อฟังเสียงว่ามีไฟจ่ายเข้ามอเตอร์หรือไม่ จะลองหมุนนะครับ หมุนสวิตช์ดู หมุนสวิตช์ เมื่อผมหมุนสวิตช์สังเกตว่า ท่านผู้ชมสังเกตนะ สังเกตมอเตอร์นะครับ นี่ มอเตอร์พยายามหมุนนะครับ แต่ว่า มันไม่หมุนนะครับ แสดงว่ามีไฟจ่ายเข้ามาที่มอเตอร์แล้ว แต่มอเตอร์ไม่สามารถหมุนได้นะครับ ถ้าในกรณีนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะลองใช้มือนะครับ ลองหมุนดันตรงแกนมอเตอร์ แต่ว่าต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะมีไฟ เอ่อเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟดูดนะครับ นี่ ผมลองใช้มือหมุนนะ มันฝืด แกนมันติดนะครับ ซึ่งเบรกก็ห่างอยู่นะครับ เบรกไม่มีปัญหา สังเกตว่าเบรกห่างนะครับ นี่ ก็ นี่ มันติดขัด ถ้าในกรณีนี้นะครับ มีโอกาสเกิดจากมีเศษวัสดุ เศษผ้า เศษถุงเท้า เศษกางเกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไป ติด มันหล่นใต้ถังนะครับ หล่นข้างถังแล้วก็มาพันแกนอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูด้านในถังปั่นแห้งนะครับ ว่ามันมีเศษ วัสดุเศษผ้าหรือไม่นะครับ ครับทีนี้เราก็เปิดฝาถังด้านบนนะครับ ตรงนี้ นะเพื่อถ้าเรามองตรงนี้อาจจะไม่เห็นนะครับ มองตรงนี้อาจจะไม่เห็น นี่ หมุนถังแล้วมันฝืดก็ มองตรงนี้อาจจะไม่เห็นให้เราแกะถอดสกรูนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัวเพื่อ เอาฝาครอบด้านข้างตรงนี้ออกจะได้เห็นชัดเจนนะครับ นี่นะ นี่ แล้วเราก็ งัดฝาครอบตรงนี้ออกนะครับออก นี่ นะครับ ตรงนี้ เราจะเห็น นะครับ ด้านในของถังซักนะครับเออถังปั่นแห้งนะครับ ตรงนี้ ก็ ถ้ามองตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ต้องลองใช้มือ ต้องมาลองใช้มือนะครับ ล้วงเพื่อไปดูเช็คตรงแกนแกนมอเตอร์ด้านล่างเลยนะครับ ว่า มันมีเศษอะไรหรือไม่นะครับ เพราะถ้ามันพันมันก็จะพันตรงใต้แกนมอเตอร์นะครับ ตรงที่แกนมอเตอร์เลย ลงไปใต้แกนเลยนะครับ ว่า เช็คตรงใต้แกนมันมีอะไรหรือไม่นะครับนี่ ผมก็รู้สึกว่ามันมี อะไรอยู่ใต้แกนด้วยนะครับ อาจจะมีเศษผ้า ดึงออกมานะครับ คือถ้า นี่ นี่ ครับตรงนี้เป็นเศษผ้าที่เกือบจะยุ่ยแล้วนะครับนี่นะอันนี้ก็ยุ่ยไปแล้วอันนี้เป็นผ้าใหม่นะครับมันพันแกนดูดิครับ ดูนะว่ามีอะไรไหม นี่ ครับเศษผ้านะครับพัน ก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับผม โอเค โอเคน่าจะออกหมดแล้วนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับปิดฝาถังครับ แล้วเรามาดู เราใช้มือหมุนใหม่นะครับเมื่อเอาเศษผ้าออกนะครับก็ลองใช้มือหมุนใหม่ นี่ เห็นไหมครับ ผมลองใช้มือหมุนแล้วมันฟรีแล้วนะ ประมาณนี้ โอเคนะเดี๋ยวเราลอง test เลยครับ เสียบปลั๊ก test เลยหมุนสวิตช์เลยนะครับ นะครับตอนนี้มอเตอร์ถังปั่นแห้งหมุนแล้ว ใช้งานได้แล้วนะครับมอเตอร์ถังปั่นแห้งหมุนแล้ว ลองเปิดดูนะครับ นี่เปิดฝาถังนะครับแล้วก็เปิดใหม่ โอเคแล้วนะครับนี่ก็ เศษผ้านะครับที่เข้าไปพันแกนให้แกนมันล็อก ครับผม โอเคครับทีนี้ก็ประกอบฝาครอบไว้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ ครับก็ทีนี้จะเสียบปลั๊กเลยนะครับ อ่ะ เปิดฝาถังนะครับ แล้วก็เทสหมุนสวิตช์นะครับ นี่ ก็คือได้เสียงมอเตอร์ทำงานนะครับนี่นะมอเตอร์ทำงานแล้ว อ่ะผมลองเปิดนะครับแล้วก็สังเกต นะครับ นี่ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม ครับผมสำหรับการซ่อมแก้ปัญหา เครื่องซักผ้าซัมซุงถังปั่นแห้งไม่หมุนตรงนี้ก็ได้ทำการตรวจเช็คสาเหตุก็คือว่ามีเศษผ้าไปพันตรงแกนของมอเตอร์ปั่นแห้งทำให้มอเตอร์มันล็อกไม่หมุนหมุนไม่ได้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคน ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ